เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิหังกายวาจจิตังอหังวันทาอือลือนาคราชราชาวิสุทธิเทวาปูเชมิผมอยู่ที่ท่าเรือขวัญชัยนาคานะครับที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬร้านนี้ก็คือร้านพี่ละอองนะครับร้านแรกพี่ต่ายพี่วินะครับผมเป็นเกาะที่ปู่อือลืออยู่นะครับตรงนั้นนะฮะคือเกาะดอนโพมันไม่ใช่เรื่องว่าอยู่ดีๆจะมาขอถ่ายลงโซเชียลอะไรมากมายนะครับหนึ่งในท่าเรือที่จะข้ามไปได้ก็จะเป็นท่าเรือนี้นะครับขวัญชัยนาคา
ทำเป็นน้ำมนต์ก็ได้นะครับเนาะเป็นสินค้าสิ่งของหรือ เอาพกติดตัวไว้จะเป็นของสิริมงคลเกี่ยวกับโชคลาภ
หลังจากลงคลิปไปแล้วสองวันจะมีการแจกนี่นะครับให้ดูไลฟ์ผมไว้นะครับผม เหรียญปู่อือลือพญานาคราชนะครับรุ่นราชาทรัพย์หนึ่งหกแปดเปิดดวงรวยไม่รู้จบนะครับคุณมดดำคชาภาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ นั่นนะบึงโขงหลงอ่ะ ตรงนั้นบึงโขงหลงนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือขวัญชัยนาคานะครับที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬช่วงนี้เป็นช่วงเช็คอินเมืองไทยแต่ผมจำ อี พี ไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเอาที่หน้าปกนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ทางเข้าท่าเรือขวัญชัยนาคาซึ่งห่างจากอำเภอบึงโขงหลงเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลเมตรสำหรับผมนะครับผมเรียกคุณขวัญชัยเนี่ยว่าอาจารย์ขวัญชัยนะเราเรียกเราขอใช้คำว่าอาจารย์ขวัญชัยแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ปฏิบัติทางธรรมแล้วก็พาสวดพาทำอะไรทุกอย่างก็เรียกว่าอาจารย์ขวัญชัยได้นะครับทางด้านนี้ฮะนี่นะครับของท่าเรือขวัญชัยนาคาก็จะมีทั้งเบอร์โทรนะฮะศูนย์ หก สี่ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ห้าแล้วก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด หก เก้า ห้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง ก็เป็นของพราหมณ์พราหมณ์ขวัญชัยเขาใช้ชื่อพราหมณ์ขวัญชัย เราเรียกอาจารย์ขวัญชัยก็ได้นะครับเห็นป้ายตรงนี้ปุ๊บอ่ะตรงมาอีกนิดนึงประมาณสิบเมตรก็จะถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วนะครับซึ่งนะครับถนนที่จะมาที่ตรงท่าเรือขวัญชัยนาคานี่นะครับก็จะต้องเดินทางมาจากทางด้านนู้นนะครับซึ่งเป็นอำเภอบึงโขงหลงออกจากอำเภอบึงโขงหลงมาประมาณเจ็ดกิโลเมตรมุ่งหน้าไปที่ตำบลโสกก่ามแล้วก็มาถึงตรงนี้แหละนะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางเข้าก็เป็นซอยเล็กๆเนี่ยนะซอยเล็กๆอย่างนี้ รถหนึ่งคันนะครับสวนกันไม่ได้ด้วยซึ่งท่าเรือนะฮะก็จะห่างจากถนนประมาณห้าสิบเมตรนะครับห่างจากถนนก็ประมาณห้าสิบเมตร เมื่อเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ได้เตรียมของมาพวกปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยอะไรเงี้ยพวกบายสีมาก็นี่เลยเต็ม ตรงนี้ก็มีนะ ร้านจำหน่ายบายสีตรงทางเข้าเลยมีจากร้านครับนี้มีมีแค่สองร้านเนี่ย
มีอยู่มีอยู่สองร้านค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านขายองค์พญานาค
อ๋อ ตรงนี้ขายองค์พญานาค
เปิดเปิดทรัพย์ค่ะเปิดทรัพย์ค่ะ
ตรงนี้เป็นพานเปิดทรัพย์
จ้ะทางเปิดทรัพย์นาคน้อยมหาโชคค่ะ
นาคน้อยมหาโชคแพงไหมฮะแพงไหมครับเนี่ย
ก็เรา อันนี้จะอยู่ประมาณพันสามค่ะ
คือสวยนะครับสวยนะครับทำใหม่ทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะ
ขออนุญาตครับพี่ผมผมจะเอาไปลงในช่อง YouTube นะครับชื่อง่ายๆนะครับร้านนี้ก็คือร้านพี่ละอองนะครับร้านแรกตรงทางเข้าขวัญชัยนาคาเดี๋ยวเราไปร้านสองอีกทีหนึ่งฝากเบอร์โทรไหมเผื่อมีใครโทรมาสั่งจองก่อน
ค่ะ ฝากค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
<laughs>
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่แปดสอง
สี่แปดสอง
ห้าเก้าห้าห้า นะคะ
ศูนย์เก้าแปด สี่แปดสอง ห้าเก้าห้าห้านะครับร้านพี่ละอองนะครับที่ท่าเรือขวัญชัยนาคาครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปดูร้านที่สองกันครับ มีสองร้านนะในในในซอยนี้มีสองร้านนะครับตรงเมื่อกี้นี่ร้านพี่ละอองนะฮะเดี๋ยวเรามาร้านนี้กันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตรงนี้เนี่ยต่างจากตรงนู้นก็คือที่ผมดูผ่านๆตอนนี้ก็คือมีนี่ชุดไหว้
ชุดเล็ก
ชุดไหว้ชุดเล็กชุดนี้เท่าไหร่ครับถูก
ชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หรือแพง ชุดละหนึ่งร้อยอ๋อมันก็ไม่แพงเราก็ไม่ได้เตรียมมาเพราะว่าชุดละหนึ่งร้อยมี
คำพูคำมา เราจะไม่ใช้โฟมค่ะ
เฮ้ยนี่มีนี่ด้วย
แบบไม่ใช้โฟมค่ะ
แบบไม่ใช่
ไม่มีโฟมนะไม่มีโฟมนะอ๋อนี่ไม่มีโฟมนะฮะ
แบบ ไม่มีโฟมค่ะ
แล้วก็มีธูปเทียนนี่นี่นี่ชุดหมากพลูนะครับ
ครบค่ะโปรยทาน
แล้วก็มีโปรยด้วยน้ำเอาไว้กรวดน้ำอ่ะมีพวงมาลัยด้วยมีพวงมาลัยด้วย
ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตเอาภาพร้านเนี่ยไปลงในช่อง YouTube นะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับ
ได้ค่ะ
พี่ต่าย
วิค่ะ
พี่วินะครับฝากเบอร์โทรร้านไปไหมฮะเผื่อมีคนโทรมาสั่งจองสั่งทำ
ศูนย์หกสองหนึ่งสี่ห้าห้าสองแปดหกค่ะ
ศูนย์หกสองหนึ่งสี่ห้าห้าสองแปดหกพี่ต่ายพี่วินะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปข้างในกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับเฮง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 นะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับตรงนี้ทางที่เราจะเดินน่ะเราก็จะเดินผ่านอย่างเงี้ยสวยเขาก็ทำสวยแบบนี้นี่แต่ละท่าน่ะสวยหมดเลยนะแต่ละท่าเรือน่ะผมบอกเลยนะทุกท่าเรือสวยหมดนะครับในแถวเนี้ยมันติชมที่ไหนก็ไม่ได้หรอกแต่ละที่เขามีสไตล์การจัดไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงท่าเรือนี้จะเป็นท่าเรือที่ พิเศษสำหรับผมหน่อยผมก็เลยมาถ่ายนะครับเพราะว่าเป็นท่าเรือของอ่าผมเรียกว่าอาจารย์อาจารย์ขวัญชัยนาคานะครับ ธูปเก้าดอกนะครับธูปเก้าดอก สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิหังกายวาจจิตังอหังวันทาอือลือนคราชราชาวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังปังปังเฮงเฮงทุกอย่างเลยครับสาธุ ครับเมื่อท่านมาที่นี่ก็เข้ามาทำการสักการะบูชาบริเวณนี้ก่อนนะครับปู่อือลือพญานาคราชนะครับเสร็จแล้วเราค่อยออกไปด้านนอกนะครับ ตรงนี้ถ้าขึ้นเรือ ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปด้วยมาดูทางนี้ นี่ ผมเพิ่งจะมาวันอาทิตย์ก่อนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผมทำไกด์ด้วยก็จะมาอาทิตย์ก่อนนี่เองซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นที่ถ่ายรูปแบบสวยงามนะฮะยื่นลงไปในน้ำอ่ะนี่คือพื้นที่บึงโขงหลงนะครับ นี่พื้นที่ทางธรรมชาติฮะ พื้นที่บึงโขงหลงตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ ชุ่มน้ำทั้งหมดนะครับตรงพื้นเนี่ยพวกหญ้าขึ้นเนี่ยนะคือบริเวณน้ำตื้นนะฮะหญ้ามันลอยขึ้นมาพ้นเหนือน้ำได้แล้วอ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับบริเวณนู้นนู่นนู่นคือเกาะดอนโพที่จะไปไหว้สักการะปู่อือลือกันที่บอกว่าเป็นเกาะที่ปู่อือลืออยู่นะครับตรงนั้นนะฮะคือเกาะดอนโพนะครับแต่ว่าวันนี้เราคงไม่ได้ไปเพราะว่าในคลิปที่ผมไปผมได้ลงให้ดูแล้วนะครับ
เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิหังกายะวาจาจิตตังอหังวันทาอือรือนาคราชาวิสุทธิเทวาปูชิมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันธปริตัง สาโทสาโทสาโทข้าพเจ้าคนแก้วคนสีคนชัยบอกชื่อนามสกุลครับ
ข้าพเจ้านายวิศิษฐ์ วิเศษดี
มาขอคารวะนอบน้อมด้วยกายวาจาและใจกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมท่านหาลูกหลานทุกท่านทุกคนถ้าได้ประมาทพลาดพลั้งต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระบิดามารดาคุณพระครูบาอาจารย์สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่บารมีของปู่สุริยะวงศ์ชัยปู่เรือแม่ย่าจันแม่ย่าจำปาแม่ปทุมทิพย์เจ้าชายก็ดีเจ้าหญิงก็ดีเมืองรัตพานครก็ดีลูกหลานเอาบุญมาให้เอาบุญมาส่งเอาบุญมาถวายก็มาอนุโมสาธุการรับบุญกุศลกับลูกกับหลานที่ได้บำเพ็ญเพียรมาบุญใดประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซก็ขอเป็นสะพานแก้วสะพานทองสะพานทุนวิมานแก้ววิมานทองมาในวันนี้สิบบรรษาห้าบรรเรือบารมีปูมีเมตตาต่อลูกต่อร้านมีบารมีมีอิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณลูกหลานมาพึ่งพาบารมีปูเด้อลูกหลานมากราบมาไหว้มาชมเวียงวังของปูมาเปิดบุญบทดวงเปิดบารมีเปิดทรัพย์สมบัติเพื่อจะได้ไปกินได้สร้างได้กินได้ทานได้สร้างบ้านแปลงเมืองแล้วปู่ขอมาเปิดทรัพย์เก่ามูลเก่าที่ลูกหลานที่ได้สะสมมาเป็นเวียนมาขอปู่ย่าตายายที่ได้ฝากไว้ขอเพื่อจะได้มากินมาสร้างมาทานขอเปิดจตุสดมทั้งสี่ขุนเวียงขุนวังขุนคังขุนนาเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาบุญโมนะก็เปิดดวงตาเห็นธรรมดวงแก้วธรรมยานแก้วแสงสว่างมันพาทิตใสมันแก้วมณีโชติก็เปิดแก้วทั้งเก้ามารังไรมาเปิดแก้วสารพัดนึกแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแก้วมณีโชติแก้วปัทมังแก้ววิทูลแก้ววิเชียรแก้วปัทมาลาดเปิดด้วยนะมะอาอูอามานานะมะอูอาอูอามานาขอบุญใดที่ลูกหลาน
บุตรของ ร้อยตำรวจตรีนวกรวิเศษดีและนางบุญช่วยวิเศษดี
จะได้กินได้สร้างได้กินได้ทานต่อไปนี้ก็ขอปู่แก้วแม่แก้วประทานให้พินิจพิจารณาตามบุญกุศลตามบารมีเพิ่นที่ได้สะสมบำเพ็ญเพียรมาก็ขอให้เพิ่นไปกินไปสร้างไปทานถ้ามาค้าขายขอให้เพิ่นได้กำไรขายคล่องให้ได้มีกิจการหน้าที่การงานขอเจริญรุ่งเรืองขอเจริญมั่นเจริญมีเจริญศรีเจริญสุขอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติขอให้เพิ่นสุขภาพพระไมแข็งแรงและสมบูรณ์เป็นตบะเป็นญาณเป็นบารมีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์บุญอันใดทรัพย์อันใดอันประเสริฐเลิศแท้ที่โลกมนุษย์ที่ต้องกินต้องใช้ต้องทานขอเปิดทรัพย์จากพญานาคขอมาเป็นทรัพย์ของมนุษย์เป็นอัดเบี้ยเกี้ยสมุดเงินลอเก้าหรือเงินลอสิบหรือเงินดวงตาต่างประเทศว่าจะเป็นเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองก็ขอปลูกแก้วไม่แก้วประทานให้เพิ่นห้าบกระตาเงินกระตาทองใส่สำเภาแก้วสำเภาทองไปให้เพิ่นหน้าที่บ้านก็ดีที่ทำงานก็ดีขอเปิดแก้วสารพัดนึกเดอโปเดอเป็นดอกไม้แก้วดอกไม้ที่ไปเข้าฝันบอกเพิ่นว่าเพิ่นจะได้เป็นลูกเป็นหลานเป็นลมโพลำไส้จะได้ตุ่มพีตุ่มนองตุ่มลูกตุ่มหลานคอยเพิ่นสร้างคุณงามความดีต่อไปในภายภาคหน้านี้
ครับสำหรับปัจจุบันนะครับท่าเรือนี้ก็จะมีค่าโดยสารจากตรงนี้นะครับไปจนถึงตรงเกาะนั่นน่ะอยู่ที่คนละห้าสิบบาทนะครับท่านละห้าสิบบาทนะครับไปกลับนะครับไม่ใช่ไปเที่ยวเดียวไปกลับนะครับท่านละห้าสิบบาทแล้วก็มีเรือรอรับตลอดเวลาเลยนะครับนี่เพียบเลยมาดูเรือตรงนี้ เรือที่จอดรอรับนักท่องเที่ยวนี่เพียบเลยนะฮะตอนนี้ที่เกาะปู่อือลือเนี่ยพอดังมากๆปุ๊บอ่ะเหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนพื้นที่รอบๆบึงโขงหลงนี่อย่างมากนะฮะบึงโขงหลงทั้งสองฟากฝั่งเนี่ยมีเรือรับส่งผู้โดยสารทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมีทุกที่เลยนะฮะ ตรงนู้นก็ใช่ตรงนั้นก็ใช่นะครับตรงนี้ก็ใช่นะแล้วก็มีเรือเรือเรือกลุ่มเรือเขาก็ได้ตังค์ด้วย กลุ่มขายวัตถุมงคลอะไรก็มีด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาแค่เอาผ้ามาฝากนะฮะแต่ว่าเรามารับเอาสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์อีกก็คือผมจองพระไว้นะฮะผมจองพระไว้ตรงนี้ ก็มาเอามารับพระด้วยนะแต่ว่าตอนนี้จะให้ดูก่อนว่าพระที่เราได้ขอจองเพิ่มมานะครับก็จะเป็นนี่เลยเหรียญปู่อือลือราชานะครับรุ่นราชาทรัพย์หนึ่งหกแปดนะฮะเปิดดวงรวยไม่รู้จบนะครับรุ่นนี้คุณมดดำคชาภาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสร้างนะครับ แม่นบอกครับ สร้างกี่องค์นะครับ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ
จัดสร้างแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสร้างเสร็จปุ๊บทุบบล็อกทิ้งนะฮะทุบบล็อกทิ้งนะครับก็คือ ง่ายๆมีอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญตอนนี้ผมก็จะถือว่าเป็นเหรียญรุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับการสำหรับการสะสมนะสำหรับนักสะสมแล้วก็แต่ละเหรียญนะครับจะมีการยิงโค้ดด้วยอักขระก็จะต่างกันไปแต่ละเหรียญนะครับไม่เหมือนกันนะฮะตรงนี้อักขระก็จะต่างกันไปนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตัวเลขนะฮะแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะครับดูอักขระนะนี่นะนี่ครับอักขระไม่เหมือนกันนะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะ ดูนะฮะนี่นะครับนี่หนึ่งไม่เหมือนกันนะฮะนี่เห็นปะ เลขก็ไม่เหมือนกันตัวอักขระก็ไม่เหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวจะพามาคุยก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า ท่าเรือนี้เป็นท่าเรือของของพราหมณ์ขวัญดีกว่าเรียกพราหมณ์ขวัญดีกว่าเพราะว่าเขาขึ้นป้ายไว้ว่าพราหมณ์ขวัญนะ มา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  ขอ ขอความรู้ขอนี่หน่อยแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับ พ่อพราหมณ์ พักผ่อนอยู่วันก่อนที่ผมมาก็พ่อพราหมณ์ได้เปิดดวงเปิดทรัพย์ให้ทำพิธีเปิดดวงเปิดทรัพย์ให้ซึ่งทำบริเวณนี้ที่บริเวณนี้นะครับมาดูตรงนี้จะมีของต่างๆนะครับที่กลุ่มผู้พ่อค้าแม่ค้าหรือใครก็ตามเนี่ยฝากมาทำพิธีนะครับเพราะว่าที่นี่เขาใช้เป็นสถานที่ทำพิธีนะครับคิดว่าน่าจะมีความแบบศักดิ์สิทธิ์ปังๆทำให้แบบว่าสินค้านั้นๆของตัวเองอ่ะขายดิบขายดีเขาก็เลยมาถวายนะครับฝากไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วันก่อนน้องที่มากับผมผมเป็นไกด์ฮะวันก่อนน้องที่มากับผมอ่ะเขาเอาลิปสติกมานะครับ <laughs> ฝากที่นี่เลยเหมือนกันนะครับก็มาเปิดดวงเปิดทรัพย์กัน คือเราเจอกันครั้งล่าสุดอ่ะคือวันอาทิตย์แต่ว่าก่อนหน้านั้นล่าสุดเลยก็คือคลิปเกาะดอนโพนะครับคลิปเกาะดอนโพเกาะเจ้าปู่อือลือนะครับผมก็จำ อี พี ไม่ได้เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็มีความโด่งดังในระดับหนึ่งนะฮะ สร้างชื่อเสียงได้ในระดับหนึ่งเลยใครไม่รู้ก็เข้าไปดูบางคนเขาบอกเออดีนะดีนะเป็นการประชาสัมพันธ์ช่วยกันหลายคนก็ขอไปลงเพจก็ชอบนะผมชอบนะเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้พื้นที่นะเราไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับครับสวัสดีครับพ่อพราหมณ์ครับ
ครับสวัสดีครับครับผม
ทางด้านนี้นะครับเป็นพ่อพราหมณ์ขวัญชัยนะครับอยู่ที่ท่าเรือขวัญชัยนาขาซึ่งตรงนี้เป็นอีกท่าเรือหนึ่งของอำเภอบึงโขงหลงให้บริการข้ามฟากไปหาที่เกาะเจ้าปู่อือลือพ่อพราหมณ์ก็พาเขาไปด้วย แต่ว่าเราก็คงจะอะไรได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าทางด้านพ่อพราหมณ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องว่าอยู่ดีๆจะมาขอนู่นนี่นั่นขอถ่ายลงโซเชียลอะไรมากมายนะครับแต่ว่าหนึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์พื้นที่ด้วยแล้วก็แนะนำให้รู้จักสถานที่ด้วยนะครับตรงท่าเรือนี้คือท่าเรือขวัญชัยนาคานะครับซึ่งใช้สำหรับการลงเรือเดินทางไปด้านนู้นนะครับค่าเรือที่นี่ถูกนะครับห้าสิบบาทดิ่งตรงไปแป๊บเดียวก็ถึงนะครับแล้วก็พราหมณ์ขวัญชัยเนี่ยไปส่งด้วยนะครับเนาะบางทีก็ไปส่งด้วย
ครับเป็นวาระบางครั้ง
มีบ้าง รู้ดูเพลียๆนะครับดูเพราะความเพลียๆเพราะว่างานเยอะนะครับเนาะช่วงนี้เนาะอ่ะโอเคครับจริงๆแล้วอ่ะการมานั่งสัมภาษณ์อยู่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ได้ขออนุญาตน้อยหนึ่งแล้วก็ขอนิดเดียวพอนะครับขอขอเป็นกระแสเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆพื้นที่นะครับสำหรับพ่อพราหมณ์ก็ท่านใดที่อยากจะ อ่ามาข้ามฟากไปที่เกาะดอนโพเพื่อไปสักการะศาลพ่อปู่อือลือนะครับเนาะที่อยู่ข้างในเนาะ
เป็นวัดเก่า
อ๋อเป็นวัดดอนโพเก่าตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับตอนนี้มีมีพระปางนาคปรกนะบอกครับ
องค์สมเด็จองค์ปฐมนะครับจักรพรรดิ
อ่าสมเด็จองค์ปฐมจักรพรรดิ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางนาคปกนะครับ สีดำนิลกานะครับเนาะ
อ๋อ
ของเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำมาถวายเนาะครับ
อ๋อ
นำโดยพระอาจารย์โยนะครับ วัดศรีทรงธรรมนะครับอยู่แพร่
พระอาจารย์โยวัดศรีทรงธรรมนะครับผมได้ยินข่าวว่าจะมีการเปิดเกาะหรือมีการทำบุญเปิดเกาะแล้วครับ
ทำบุญก็วันที่สามกุมภาพันธ์นู่นแหละครับผม
สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราจะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับมีการสวดมนต์เนี่ย
อ่า
ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปนะครับ
ก็วันที่สามนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ
สามกุมภา
สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
เปิดเกาะดอนแก้ว ดอนโพ ดอนสวรรค์นะครับ สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเวียงวังรัตพานครนะครับเนาะ
ครับ
ห้ามพลาดครับผม
หนึ่งในท่าเรือที่จะข้ามไปได้ก็จะเป็นท่าเรือนี้นะครับ ขวัญชัยนาคา ท่าเรือขวัญชัยนาคานะครับ ทุกท่าเรือสามารถข้ามไปได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ล็อกตายตัวว่าท่าเรือไหนนะ ขอขอบพระคุณทางพานความด้วยนะครับ
ครับสาธุครับ
ที่ให้ข้อมูลนี่เรา ผมถือว่าท่านสละเวลาให้เยอะมากนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ค่อยจะสุงสิงวุ่นวายอะไรกับทางโลกนะ ผมบอกเลยนะ ว่าอันนี้อันนี้ถือว่าเราเราเคยได้เคยได้พบปะพูดคุยกันมากพอสมควรอยู่เขาก็เลยก็เลยพอจะได้นะครับ สินค้าที่มาฝากเนี่ยฝากไว้ตรงนี้นะฮะฝากไว้ตรงนี้เลย ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเอามาเอามาฝากส่วนเรากลับนะครับ ฝากไว้ตรงนี้เพราะว่าพราหมณ์ขวัญชัยเนี่ย ท่านก็จะมีทำพิธีบวงสรวงอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผมแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะเด้อ
มีเรื่อยๆแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะนะครับ
มอบให้ ปัทวีธาตุนะเอาไว้ กำสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาทำเป็นน้ำมนต์ก็ได้เนาะ เป็นสิริมงคลนะครับ ความเย็นของท่าน จะเป็นของเกี่ยวกับขึ้นมาจากใต้ดินนะครับเนาะน่าจะเป็นของทรัพย์ของพญานาคราชที่พ่อปกปักรักษาเพื่อนำมาใช้ช่วยเหลือมวลมนุษย์ต่อไปในภายภาคหน้า ทำเป็นน้ำมนต์ก็ได้นะครับเนาะพรมสินค้าสิ่งของหรือเอาพกติดตัวไว้จะเป็นของสิริมงคลเกี่ยวกับโชคลาภแผ่เมตตาแคล้วคลาดกันสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาเนาะอ่ะมอบให้แล้วกัน อ่ะไปแช่น้ำแล้วนั่งกำ
ขอบคุณครับผมว่าผมอยู่บริเวณเนี้ยผมสามารถมาหาพราหมณ์ขวัญได้บ่อยนะครับ คือปัทวีธาตุโอ้โหขนลุกเลย ขนลุกจริงๆเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะหนึ่งในสายพญานาคผมก็เคยนั่งนั่งสนทนากับอาจารย์ พราหมณ์ขวัญอยู่นะครับเนาะคือแบบว่าประมาณว่าผมก็สายพญานาคเหมือนกันแต่ทีเนี้ยคือจับผู้ขนลุกเลยเนี่ยแล้วทีนี้มันเยอะขนาดเนี้ย ผมจะขอแบ่งปันให้พี่น้องที่ร่วมดูด้วย วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมจะ ไปแจกให้ทุกท่านร่วมด้วยนะครับ ผมก็จะเก็บไว้เนี่ยพอได้ทำน้ำมนต์ทำพิธีผม ส่วนท่านที่โชคดีนะครับ ก็รอฟังข่าวจากผมนะครับ การไลฟ์สดนะครับ หลังจากลงคลิปไปแล้ว สอง วันจะมีการแจกนี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทางพราหมณ์ขวัญชัยด้วยนะครับ นี่มีกำไรให้ด้วย
อ่ะมอบให้แล้วกัน
ขอบพระคุณครับ โอ้ขอบพระคุณครับ
แจกเลยเนาะ
นี่นะ กำไรของของพ่อพราหมณ์นะครับสำหรับทุกท่านน่ะตอนนี้มีให้นะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังข่าวดีนะครับ แล้วก็ก็จะให้ทุกท่านนั่นแหละนะครับ ผมขอขอบคุณพ่อพราหมณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
สาธุ
ครับ ผมขอให้ขอให้คลิปนี้ปังๆเหมือนคลิปที่แล้วจะได้มีคนมาเที่ยวที่บึงโขงหลงเยอะๆนำกำลังศรัทธาคนมามาร่วมกันมาร่วมกันให้มันเป็น ความศรัทธาใหญ่ ๆ เพื่อให้พื้นที่นี้เป็นเมืองแห่งความเจริญอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ท่าเรือขวัญชัยนาคานะครับ อยู่ที่ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่ริมบึงโขงหลงเลย ด้านหลังเป็นบึงโขงหลงเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ มีท่าตรงนี้ แล้วก็นู่น ตรงนู่นเป็นเกาะปู่อือลือพญานาคราชนะฮะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีก็จะมีท่าเรืออยู่ตรงนี้นะครับ มีเรือเยอะแยะเลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับท่านที่มาก็ฉีดวัคซีนวัคซีนมาให้เรียบร้อยนะ ก็ขอฝากไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่าเรือของอำเภอบึงโขงหลงนะครับ ซึ่ง เลาะเลาะบึงโขงหลงเนี่ยท่าเรือเพียบเลย ความยาวบึงโขงหลงนี่ สิบสาม กิโลเมตรนี่มีท่าเรือเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ท่านที่ดูผ่านช่องทาง YouTube Mr.Angyee วิศิษฐ์ วิเศษดี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปวิดีโอที่ดีในครั้งต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ติดตามผ่านทางช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่อังยี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เช่นกันกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ TikTok นะครับ Mr.Angyee แปด นะครับ แอท เอ็ม อาร์ จุด เอ เอ็น จี วาย ดับเบิลยู แปด นะครับ อย่าลืมกดไว้ด้วย ติดตามกันไว้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม